การดำเนินกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการ สามจุดสองถึงหนึ่ง การยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่ โอท็อป ภาคอุตสาหกรรมเกษตรด้วย เทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูป วิสาหกิจชุมชน แปรรูปกล้วยสีกายใต้ เทคโนโลยีทุ่นแรงที่พัฒนาได้แก่ เครื่องสไลด์กล้วย และเครื่องซีลระบบสายพานอัตโนมัติ มีวัตถุประสงค์นำมาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหามาช่วยลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ด้วยขั้นตอนสไลด์แผ่นบาง ด้วยปริมาณกล้วยจำนวนมาก ขณะทำงานพนักงานเกิดความเมื่อยล้าสะสม ส่งผลให้การทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ขั้นตอนแพ็คบรรจุจากคุณภาพของเครื่องซีลเท้าเหยียบที่ให้ความร้อนรอยซีล ไม่เท่ากัน ทำให้ซีลละถุงไม่ติด บางถุงซีลติดแต่ไม่เท่ากันทั้งหมด หรือบางถุงหลุดขาด พนักงานเกิดความเมื่อยล้าสะสม ส่งผลให้ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ
ครับ สวัสดีครับมาวันนี้ก็จะมาให้คำแนะนำแล้วก็สอนอ่าส่วนประกอบของเครื่องสไลด์นะครับ ส่วนประกอบของเครื่องสไลด์ก็จะมีครับตัวที่เป็นสปริงดันวัตถุดิบเข้าไปในใบมีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสปริง แล้วส่วนข้างหลังก็จะเป็นมอเตอร์ควบอ่า control ครับ ส่วนอ่าตรงนี้ก็จะเป็นใบมีดนะครับ ใบมีดของเครื่องนะครับ สามารถที่จะปรับบางแล้วก็หนาได้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ เราก็จะเป็นวัตถุดิบกล้วยนะครับ กล้วยดิบที่จะเอามาทำกล้วยฉาบนะครับ ก็จะเอามาใส่ลงไปในช่องใส่วัตถุดิบนะครับ เรียงกันเลย สามารถเรียงกันได้ถึง สิบ ลูกนะครับ แต่ในนี้เรามาทดสอบแค่ สอง ลูกครับผมครับ วัตถุดิบก็จะออกมาเป็นแผ่นเป็นแว่นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปทำกล้วยฉาบได้เลยนะครับ โอเคครับ
เครื่องสไลด์กล้วยที่พัฒนาขึ้น มีกำลังการผลิตเฉลี่ยมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมง โดยมีต้นทุนการใช้ไฟฟ้าเพียง ศูนย์จุดศูนย์หก หน่วยต่อชั่วโมง และเครื่องซีลระบบสายพานอัตโนมัติที่พัฒนาขึ้น มีกำลังการผลิต เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ถุงต่อชั่วโมง โดยมีต้นทุนการใช้ไฟฟ้าเพียง ศูนย์จุดหก หน่วยต่อชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ขอขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรม ภาคที่สี่